บริษัทดอยคำผลิตภัณฑ์อาหารจำกัด จัดงานแถลงข่าวเปิดตัวแคมเปญ Drink to Share คุณดื่มเท่ากับคุณให้ เมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม 2568 ณ ลาน Infinity Hall ชั้น 5 ศูนย์การค้าสยามพารากอน โดยมีนายพิพัฒน์พงษ์อิสระเสนา ณ อยุธยา กรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทดอยคำผลิตภัณฑ์อาหารจำกัด และเรืออากาศเอก นายแพทย์สมชายธนสิทธิชัย ผู้อำนวยการสถาบันมะเร็งแห่งชาติ ร่วมพูดคุยถึงความร่วมมือ และรายละเอียดของการจัดแคมเปญในครั้งนี้ พร้อมทั้งการจัดเสวนาในหัวข้อ ไลโคปีนจำเป็นต่อร่างกายอย่างไร จากผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ปุณวัฒน์จันทรจำนง ศัลยแพทย์เฉพาะทางลำไส้ใหญ่และทวารหนัก และแพทย์หญิงกรวรรณจันทรจำนง ศัลยแพทย์เต้านมมาร่วมพูดคุย กับสองศิลปินชื่อดัง เตตะวันวิรัตและนิวทิติภูมิเตชะอภัยคุณ ร่วมด้วยพิมพิมมาดาบริรักษ์สุภกร ที่มาแชร์ประสบการณ์การดูแล รักษาตัวเอง เพื่อก้าวผ่านการเป็นโรคมะเร็ง
ครับวันนี้มางาน Drink to Share นะครับคุณดื่มเท่ากับคุณให้ครับผมก็วันนี้ทุกๆกล่องของดอยคำนะครับ
ครับผม
เราจะบริจาคให้กับทางสถาบันมะเร็งแห่งชาตินะครับ 25 สตางค์ครับผม
ครับผมก็ผมว่าเป็นโครงการที่แบบที่ดีมากๆเพราะว่าเหมือนแบบมันคือการให้ทั้งตัวเองแล้วก็ให้ทั้งคนอื่นด้วยให้ตัวเองคือให้
ใช่ ได้สุขภาพ
การดูแลสุขภาพตัวเองแบบให้สิ่งดีกับตัวเองแล้วก็ในทุกๆการให้ตัวเองเราก็ให้คนอื่นไปด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ย
ใช่ ก็ได้ทั้งบุญแล้วก็ได้ทั้งสุขภาพด้วย
ใช่คอนเซปต์ดีครับผมว่าเราสองคนค่อนข้างดูแลสุขภาพอยู่นะเนอะหมายถึงว่า
อ่า
ก็ทั้งอ่ะออกกำลังกายแล้วก็
อ่า
ค่อนข้างออกอ่ะอาจจะไม่ได้หนักหน่วงมากแต่ก็
คือรู้สึกว่าสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดอะเอายิ่งแบบประสบการณ์มันสอนยิ่งแบบอายุเราเพิ่มมากขึ้นหรือว่าอะไรเงี้ยเราจะยิ่งรู้สึกเลยว่าสุขภาพเนี่ยคือสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันสำคัญที่สุด
อืมอืม อืม ใช่ใช่
แล้วมันหาซื้อไม่ได้จริงๆ แล้วมันก็คือสิ่งที่แบบเราควรต้องรักษากันไว้อะครับ
อืม มันเป็นสิ่งที่ถ้าสมมติ ถ้ามันยังไม่ได้เกิดปัญหาอะไรเราจะไม่มีทางไม่สนใจมันเลยอะ
ใช่
จนกระทั่งเหมือนแบบมันเกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวเราหรือเราเงี้ยเราจะรู้เลยว่ามันเป็นเรื่อง
โอ้ย
ที่ ที่จริงอะใหญ่ที่สุดแต่ว่าเราจะรู้สึกเป็นเรื่องเล็กน้อยมากถ้าเราไม่เจอปัญหาอะไรเงี้ย
เพราะเราอยู่กับร่างกายเราทุกวันแล้วเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยปล่อยวางมันแบบไม่สนใจมันอย่างนี้คือผมว่าไม่ได้คือมันก็ต้องแบบดูแลสุขภาพคือมันมีหลายวิธีในการดูแลแหละแล้วแต่ปัญหาของแต่ละคนด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ใช่ใช่ แต่อืม ใช่ใช่ ใช่
หลักๆ คือเราต้องดูแลสุขภาพ
ใช่ครับ
อย่างเดี๋ยวนี้ก็แบบเขาเรียกว่ามีกายภาพมียืด
ใช้กายภาพแล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ไม่มันกายภาพในที่นี้มันถือว่ามันคือการแบบ
ยืดเส้นยืดสาย
ยืดแบบบริหารนะคือถ้าเกิดพูดในภาษาที่แบบ
ใช่ใช่ใช่ เพราะว่าจริงๆ stretching
stretching อ่ะ
ใช่คือหมายถึงว่าเราก็คือสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากจริงๆไม่ใช่ไม่ช่วงอายุไหนควรจะ
จริงครับ
stretching นะผมว่าทุกคนควร stretching แหละแต่แค่วัยเด็กอะเราไม่ได้เกิดปัญหาที่เรา
ไม่ได้มีการเน้น
ไม่ได้สนใจเออใช่มันก็เลยทำให้จริงๆมันเป็นเรื่องที่แบบ
แต่ถ้าเกิดมัน ได้รับมาตั้งแต่เด็กอ่ะเส้นเราจะไม่ตึงมากขนาดนี้
มันสำคัญมาก มันจะดีมากใช่ใช่
แต่ทุกวันนี้คือเส้นเราตึงจนแบบเราไม่อยากจะยืดแล้ว
ใช่
แต่จริงๆมันจะเป็นต้องยืดสุดท้ายเราก็ต้องมายืดในตอนที่มันตึงๆมันยิ่งยากกว่าเดิมออกกำลังไม่ได้หนักขนาดนั้น แต่ว่าคือออกกำลังกายบ่อย แต่ว่าก็ นั่นแหละจุดอ่อนคือไม่ได้ stretch ทีนี้พอไม่ได้ stretch ปุ๊บมันก็คือตึงแข็งติดไปหมดเลยอะไรเงี้ยแต่ก่อนเรารู้สึกว่า
อืม อืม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 
ตัวตึงตัวแข็งเนี่ยรู้สึกว่าอ๋อ
ตัวตึงอ่ะแบบเป็นตัวตึงอ่ะ
เท่ว่ะ
เออ
แบบโหดอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วไม่เลยคือคนที่จะแบบมีเขาเรียกว่าสุขภาพที่ดีแล้วก็ร่างกายที่ดีที่พร้อมมากที่สุดเนี่ยมันคือคนที่แบบมีความยืดหยุ่นสูง elasticity เนี่ยมันต้องสูงมากอะไรเงี้ยมันถึงจะดี
อื ม ผมว่ายิ่งเขาเรียกว่ายิ่งผู้ชายอ่ะส่วนใหญ่จะไม่ค่อยให้ความสำคัญกับ stretching เพราะรู้สึกว่าหมายถึงว่าเรารู้สึกว่าเป็นความบ้าพลังอ่ะอยากแบบ
มันรู้สึกว่าเป็นความอ่อนช้อยมันเป็นของเรื่องของแบบ
เออหมายถึงว่าแบบ มันใส่สุดเด็กๆแบบถ้าผู้ชายมันจะใช้ร่างกายหนักมากแบบเขาเรียกว่าหักโหมนิดนึงเล่นอะไรแรงๆแบบ
อืม
weight ก็ weight หนักๆอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆอ่ะ
อืม
stretching มันคือการคลายทั้งหมดคือมันควรจะทำอะไรเงี้ยแต่ผู้หญิงบางทีบางคนเขาโยคะพิลาทิสอะไรเงี้ยมันก็จะ
ใช่เขาก็จะแบบได้ไปทางในการยืดอยู่แล้วต่อด้วยครับ
ใช่ ใช่
drink to share นะครับผมกับทางดอยคำนะครับผมยิ่งคุณดื่มทุกๆหนึ่งกล่องนะครับผมก็บริจาคให้กับสถาบันมะเร็งแห่งชาตินะครับ25 สตางค์
ครับผม อืม
ก็จริงๆงานอย่างนี้ก็ค่อนข้างมาบ่อยๆอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าพิมก็เหมือนเป็นแบบตัวแทนของคนที่เคยป่วยเป็นโรคมะเร็ง แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์มาให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ค่อนข้างจะสนุกกับงานพวกนี้อยู่แล้วค่ะ ก็อย่างโครงการนี้ค่ะ อย่างที่บอกว่าเป็นโครงการที่ค่อนข้างจะดีมาก เพราะว่าข้อที่หนึ่งคือเราได้กินของที่เราชอบ เราสามารถซื้อน้ำมะเขือเทศ ทานอย่างอร่อยด้วย แล้วก็ได้ทำบุญไปด้วยในตัวทุกๆกล่องก็จะบริจาค 25 สตางค์ทุกกล่องก็ถือว่าแบบเป็นเรื่องที่ดีมากๆค่ะเลือกกินเลือกใช้ยังไงบ้างเหรอคะจริงๆแล้วก็คือน้ำผลไม้ดอยคำนี่เป็นอะไรที่แบบมีติดบ้านตลอดอยู่แล้วอันนี้ไม่ได้อวยก็คือแบบชอบอยู่แล้วอะค่ะ ก็ยิ่งพอรู้ว่าเขามีโครงการได้แบบ Drink to Share ด้วยเนี่ยพิมก็ว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วค่ะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะแบบว่า อร่อยด้วยกับน้ำผลไม้ดอยคำนะคะ แล้วเราก็ได้ทำบุญไปด้วยในตัวนะคะ ก็อยากให้อุดหนุนกันเยอะๆนะคะ น้ำมะเขือเทศอร่อยมากค่ะ